สะออนบุญครับพี่น้องและอยากเอาบุญมาฝากสันดอกครับ เพราะว่าวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้มีโอกาสไปร่วมบุญใหญ่ในการทอดผ้าป่า ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแท่นตะวัน อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งนอกจากได้ทอดผ้าป่าแล้วนะครับ ยังได้ร่วมบุญบวชกับนาคธรรมทายาทที่จะบวชเข้าพรรษาอีก3รูป ให้ว่าบุญลันทับก็ว่าได้เนาะพี่น้องครับ พี่น้องเฮาก็มาหลายหลายครับ แต่การจัดงานนั้นศักดิ์สิทธิ์เป็นระเบียบมากครับ เมื่อท่านเจ้าภาพได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะครับ ท่านประธานสงฆ์ก็นำสาธุชนสวดมนต์และก็ปฏิบัติธรรมครับ
อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้
เมื่อทุกคนได้กลั่นกายวาจาใจ ใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ก็เป็นการกล่าวคำถวายทาน ผมมักวิสัยทัศน์ของพระอาจารย์หัวหน้าศูนย์หม่องนี้ละนะครับ สาธุชนทั้งศาลาถึงกับตะลึงงึงงันนะครับ เมื่อน้องซันซัน น้องปุ๊กลุก และก็น้องนับหนึ่งได้เป็นตัวแทนสาธุชนในการกล่าวคำถวายทานต่างๆ โอ้ยหมักแห้งครับ แล้วตามด้วยท่านเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดี
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อเจ้าภาพทุกคณะ ได้นำปัจจัยไทยธรรมต้นพระป่ามาถวายเรียบร้อยแล้วนะครับ ท้ายที่สุดของงานเนี่ยโอ้มักอีกแล้วในกระไดนะครับเน้นหน่อยได้มา เดินบิณฑบาตเพื่อต่อยอดผ้าป่านะครับ <laughs> จนหน้าที่สุดท้าย ได้เท่าไรเน้นหน่อยก็ไปถวายท่านประธานสงฆ์หมดเลยนะครับ แล้วพวกเรายังได้ร่วมถวายแท้งน้ำนะครับกับท่านเจ้าภาพร่วมหลายๆท่านนะครับและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่และได้ร่วมงานอุปสมบทแก่นาคธรรมทายาททั้ง3รูป จึงเอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนให้ได้มีส่วนในบุญด้วยกันนะครับ สาธุครับสาธุครับ